ของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ น้อมกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปด้วยเกล้าเจ้าค่ะขอน้อมกราบนิมนต์ด้วยความเคารพยิ่งเจ้าค่ะ กราบสวัสดีคุณแม่ชีทุกทุกท่านด้วยความนับถือนะคะค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะนี้นะคะ ค่อยดีนะคะค่ะต้องกราบขออภัยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ คลื่นมันจะเป็นอย่างนี้นะคะไม่ทราบตอนนี้ก็ อาราธนาศีลให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราจะได้มา ทำวัดเช้าพร้อมกันนะคะเอามาเก็บ เขาเรียก ต้องกราบขออภัยนะเจ้าค่ะทุกท่านที่เข้ามาก็ธรรมสวัสดีนะคะ น้องแอร์อุไรวันเป็นยังไงบ้างทางตอนนี้อยู่อุบลใช่ไหมคะ เพียรมาแล้วนะคะที่ ใครเข้ามาก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมเดี๋ยวเรามาทำวัดกันเนาะ ใครที่ยังไม่ได้อาราธนาศีลก็อาราธนาศีลซะนะคะถ้าท่านรักษาศีลห้าก็อาราธนาศีลห้าถ้าท่านรักษาศีลแปดก็อาราธนาศีลแปดเนาะเดี๋ยวจะได้ มันเป็นอย่างนี้ค่ะก็บอกว่าคลื่นอ่อนแม่ก็ไม่เข้าใจนะถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนะคะเดี๋ยวจะไปแก้ไขเองเนาะค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะค่ะเรามาทำวัดพร้อมกันเนาะอาราธนาศีลแล้วใช่ไหมคะ มาทำวัด ปาริสุทโธอหังพันเตปาริสุทโธติมังพุทโธธัมโมสังโฆทะเรตุวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทธาเนสุปฏิทิตังสารีรังกถาตุงมหาโพธิงพุทธรู สังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้วตัมมยังภควันตังสธัมมังส กังทีคารตังหิตายะสุขายะเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทธผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พิทุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตพระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธัมมังเทเสสิพระ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะตะมหังภควันตังอภิปูชยามิ ตัดไว้ดีแล้วสันทิทิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้อย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตะมหังธัมมังศิรสานะมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอา สัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญใดยิ่งกว่าตมหังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นต วันทามิพุทธังอหามาทะเรนตังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธัมโมปะทีโปวิยตัสสะสัตถุ ธรรมขิทาสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลลัปปะหิโนอริโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลส เจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทัตถาคโตโลเกอุปันโนพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุ สาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ไสยที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปูปาทานขันโทขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป ตนอยู่เอวังพหุลังสาวเกวิเนติย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจะปนัสสะภควโต ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตา ไม่ใช่ขับแค้นใจทั้งหลายทุกโคตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขปเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอเปวนา อนุปฏิปัชฌามะจักทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังสาสาโนปฏิป ขอเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาว พระมจริยานุคหายะเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะอุตุปริสยวิโน